ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประชุมกรมการจังหวัดติดตามผลการปฏิบัติงานตามนโยบายข้อสั่งการรัฐบาลและงานสำคัญของจังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีจัดประชุมกรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและผู้นำองค์กรภาคเอกชนจังหวัดอุดรธานีครั้งที่หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้นห้าศาลากลางจังหวัดอุดรธานี ซึ่งก่อนการประชุมมีพิธีมอบเกียรติบัตรพ่อตัวอย่างแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับจังหวัดจำนวนสองรายดังนี้นะครับร้อยเอกระวีขันธวิชัย และพันตำรวจเอกอารีสินธุรา จากนั้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้เป็นประธานกล่าวนำเข้าสู่การประชุมติดตามผลการปฏิบัติงานตามนโยบายข้อสั่งการของรัฐบาลกระทรวงและงานสำคัญของจังหวัดซึ่งประกอบด้วยการเตรียมพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดรธานี พิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพร้อมมีการรายงานผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดอุดรธานีการขับเคลื่อนงานยาเสพติดสรุปผลการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดอุดรธานี
มิถุนายนเดือนกรกฎาคมก็คงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะคะ ขอไปตามวาระนะคะ สาธารณประโยชน์ เนื่องในวาระ ขัตติยราชนารีนะคะ สี่ กรกฎาคม